โอ้โหไหนดูสิคะโอ้โหออกมาเป็นสีแบบนี้นี่นะทุกคนวันนี้ดีไซน์จะทำอะไร
ย้อมสีผม
ย้อมสีผมอีกแล้วนะปิดเทอมใหญ่ทีไรย้อมสีผมทุกทีเลยนะอะนี่วันนี้ใช้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยการนิเย่ ใช้เป็นสี น้ำตาลประกายทอง3แล้วก็สีนี้อีก2นะนี่เลยอะ นี่แล้วก็ผมก่อนทำของดีไซน์นะทุกคนสีค่อนข้างเข้มเลยนะแต่ว่าดีไซน์ก็เคยย้อมมาก่อนนะปิดเทอมเมื่อปีที่แล้วเนาะนี่ อ่ะมารอดูกันว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะทุกคนหนุนพ่อไปล้างแล้วดีไซน์ <laughs> ของพ่อใช้แบบนี้ของพ่อใช้คู่กันแบบนี้2ซองรอดูของพ่อนะดีไซน์ <laughs> อ่ะตอนนี้เรามาผสมสีกันก่อนนะเดี๋ยวแม่ช่วยดีไซน์ก่อน
นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่กุ้งก็ลงสีให้ดีไซน์แล้วนะคะทุกคนนี่
นี่ ผสมสีออกมาแล้วเป็นแบบนี้นี่
ว้า
ของพ่อเสร็จแล้วใช่ไหมดีไซน์
ใช่
แต่ว่าของพ่อของหนูไม่น่าเฮ้ยของหนูน่าจะสว่างกว่าของพ่อใช่ไหม เพราะว่าหนูใส่สีทอง3ซองสีเทา2ไงของพ่อมัน1 ต่อ 1นี่ดูของพ่อ ชัดอยู่นะสว่างอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าดีไซน์ถูกใจสีนี้นะคะ เพราะดีไซน์อยากได้สว่างสว่างเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องทิ้งไว้นาน นะครับ
โอเคมา เดี๋ยวเราลงให้ทั่วหัวก่อนค่อนข้างใช้เวลานานเลยแหละ
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ลงโคนผมแล้ว
ใช่แล้วนี่ อ่ะ เราก็จะลงโคนผมแล้วก็นวดนวดนวดนะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก10 นาทีแล้วก็ไปล้างออก มาลุ้นกันว่า ตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคน อ่ะ ทำแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนดูซิเป็นไงบ้างว้าวชัดนะชัดนะหันหลังมาหน่อย
ใช่
หันหลังมาหน่อย นี่นะคะทุกคนโอ้โหนี่ โอ้ถ้าอย่างเงี้ย โอเค เป็นไงสวยไหมพึงพอใจไหม
พอใจ ไม่เหมือนอะ
ไม่เหมือนยังไง แสงไงมันอยู่ที่แสงด้วยไงตอนนี้เราอยู่ในบ้านแล้วมันมืดแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เช้าลองออกไปโดนแดดอีกรอบหนึ่งนะ นี่ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ระหว่างพ่อกับหนูอะ
ของใครสว่างกว่ากัน
จริง
ก็พอๆกันอะ
อืม
ของพ่อ1 ต่อ 1ของหนู3 ต่อ 2ที่จริงของหนูต้องสว่างกว่าของพ่อด้วยซ้ำ
แต่หน้าเหมือนเราคล้ำขึ้นนะ
<laughs>
สีผมนี่ทำให้หน้าคล้ำหรือเปล่าหรือว่าต้องโดนแดด
ไม่รู้เหมือนกัน ไปโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนโดนแดดดูกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนบายบาย